สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้พบกับยายนาวอีกเช่นเคย เพื่อนๆคะวันนี้พบกับยายนาว ด้านหลังของยายนาวก็คือสวนชวนชมเล็กๆของยายนาวนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้จะเข้าฤดูฝนแล้ว ควรวางต้นชวนชมของเพื่อนๆไว้ให้อยู่ระดับแนวไหนแบบไหน ควรดูแลอย่างไร วันนี้ยายมะนาวจะพาชม สวนชวนชมและชวนชมสายพันธุ์ต่างๆของยายนาวที่เตรียมรอฝนลงมายายนาวทำอย่างไรให้กับชวนชมที่ยายนาวปลูกและดูแลนะคะเพื่อนๆว่าวางอย่างไรถึงจะไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อรากับชวนชมของเรานั่นเองค่ะเราไปดูกันเลยค่ะมีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์มากๆค่ะเพื่อนๆวันนี้เกร็ดความรู้นำมาฝากเพื่อนๆเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแบ่งปันนะคะเพื่อนๆแบ่งปันนะคะถ้าเพื่อนๆบ้านไหนคนไหนที่ปลูกชวนชมแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่ติดดอกออกดอกปลูกแล้วยังมีอาการรากเน่าใบเน่านะคะโขดเน่าปลูกแล้วไม่ติดทำอย่างไรวันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมแล้วก็เล่าประสบการณ์กับสวนของยายนาวกับตัวของยายนาวที่ยายนาวทำมาปลูกมาเป็นอย่างนี้ค่ะมาดูเลยค่ะต้นแรกนะคะสีสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆชวนชมของยายมะนาวที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆมีหลากหลายสายพันธุ์มีหลากหลายสี สายพันธุ์ดอกซ้อน ดอกกำลังติดตูมออกมาค่ะเพื่อนๆติดตูม บาน สลัดดอก เป็นกันได้หลายๆแนวหลายๆชนิดนะคะหลายๆก็เป็นธรรมดากับต้นไม้นะคะเพื่อนๆพอโดนฝนเขาก็จะใบงามสลัดใบสลัดดอกนะคะเพื่อนๆอย่าไปวิตกกังวลนะคะกับคนปลูกคนเลี้ยงชวนชมที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆกับการดูแลชวนชมวันนี้นะคะเพื่อนๆอันดับต้นๆนะคะเพื่อนๆจะเข้าฤดูฝนแล้วการวางกระถางชวนชมให้เพื่อนๆหาที่รองนะคะเพื่อนๆให้หาที่รองแล้วก็ใส่ปุ๋ยเตรียมปุ๋ยใส่ปุ๋ยนะคะเห็นไหมคะยายนาวจะวางต้นชวนชมให้อยู่เหนือกับพื้นดินให้มีที่รองก้นกระถางนะคะเพื่อนๆยายมะนาวจะใช้บาง บางต้นนะคะ ก็จะใช้อิฐบล็อกแต่ส่วนมากอิฐบล็อกยายมะนาวก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จะใช้พวกนี้ค่ะ กระเบื้องที่มุงหลังคาเป็นลอนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะระบายน้ำเห็นไหมคะจะระบายน้ำแล้วก็น้ำก็จะไหลลงมาตามร่องนะคะ ซึมออกจาก ก้นกระถางนะคะเพื่อนๆซึมออกมาจากก้นกระถางแล้วก็ จะไหลนะคะจะระบายออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะเพื่อนๆเนี่ย ช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆระวังให้ดีนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะเพื่อนๆเนาะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำขังในกระถางนะคะเพื่อนๆน้ำขังในกระถางเห็นก้อนๆนี้ไม่ใช่มะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆเห็นไหมที่เป็นก้อนๆก็คือ มูลของสัตว์มูลของเป็ดนะคะที่ หลายๆปีที่เขาหมักหมมหลายๆปีนะคะเพื่อนๆยายมะนาวจะมาวางเป็นก้อนๆให้เขาค่อยๆซึมเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รู้สึกว่าได้ผลดีกว่ามูลของวัวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตว่าใบจะงาม งามแล้วก็ ตัวนี้เหมือนว่าเขาจะคล้ายๆกับเป็นกากมะพร้าวสับเพราะว่า มันจะค่อยๆซึมอะค่ะเพื่อนๆจะค่อยๆซึม ปุ๋ยนะคะน้ำปุ๋ยที่ออกมาจากมูลของสัตว์จะค่อยๆซึมสู่ ให้กับต้นชนชมนะคะเพื่อนๆต้นไม้รู้สึกว่ายายนาวเริ่มเอามาทำนี่รู้สึกว่าได้ผลดีค่ะทุกคน ได้ผลดีมากๆนะคะ ติดตูมออกมาด้วยค่ะเพื่อนๆนะ แล้วก็ติดตูมออกมา ใบก็สวยค่ะทุกคนไม่ได้ใช้ปุ๋ย เคมีเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าบ้านไหนมีมูลของสัตว์นะคะมูลของเป็ดเนี่ยรู้สึกว่าดีเพราะว่าเป็ดเขาจะกินรำเนาะ เนี่ยแต่ว่าต้อง เนี่ยค่ะ หมักบ่มนานมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยหมักบ่มนานมากๆยายมะนาวไปเจออยู่ที่เล้าของเป็ดของยายมะนาวยายมะนาวก็เลยคิดว่าเมื่อก่อนยายมะนาวไม่กล้าเอามาลองใช้นะคะกลัวว่า เขาจะเกิดโรคเกิดเชื้อโรคทีนี้ยายมะนาวมา สังเกตลองสังเกตดูกับต้นไม้เอาลองเอามาทำลองดูนะคะเพื่อนๆเขาจะดีกว่ามูลของวัวนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะค่อยๆละลายและซึมลงไปค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะไม่ เป็นเหนียวอะค่ะเป็นดินเหนียวเป็นโคลนเป็นเหนียวออกมาอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆจะดีมากๆให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะให้ความชุ่มชื้นกับ ต้นไม้ของเราด้วยนะคะเพื่อนๆต้นนี้อาทิตย์ทรงกลดค่ะเพื่อนๆเห็นไหม กำลังงามเลยค่ะทุกคนกำลังงามนะคะ ไหมยายมะนาวลองเอามาใส่ตอนแรกนี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ยายมะนาวคิดว่า เอ๊ะเป็นอะไรใบเขาไม่สวยใบเขาไม่งามยายมะนาวก็มาเปลี่ยนดินพอเปลี่ยนดินปุ๊บแล้ว ดินที่ยายมะนาวเอามาเปลี่ยนนั่นก็คือเป็น ดินจากท้องตลาดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ได้ผสมอะไรมามากมายยายมะนาวก็ลองเอา มูลของเป็ดนี่ค่ะมาวางด้วยนะคะมาใส่มาเติมไปด้วยนี่ค่ะ เปลี่ยนกระถางให้แล้วก็ใส่มูลของเป็ดไป รู้สึกว่าใบ แรกๆจะเป็นใบหยิกงอๆใบไม่สวยนะคะเพื่อนๆ พอเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งตัวนี้ก็เปลี่ยนได้สักประมาณ20 วันแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ใบเป็นใบเลยค่ะงามเขียวงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ รู้สึกว่าได้ผลดีนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าได้ผลดีกับใส่มูลของสัตว์ ช่วงนี้จะเข้าฤดูฝนแล้วเพื่อนๆก็คอยระวังโรคภัยของต้นชวนชมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะคอยระวังโรครากเน่านะคะทุกคนให้หาที่รองก้นกระถางนะคะเอากระถางเรามาวาง ใน ที่จุดที่ระบายน้ำได้ ดีมากๆนะคะต้องให้ได้ระบายน้ำให้ได้ดีมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนดินถ้าดินที่เราปลูกก็เป็นดินอุ้มน้ำยิ่งจะทำให้ชวนชมของเราเนี่ย เกิดโรคได้ง่ายนะคะทุกคนเกิดโรคได้ง่ายแล้วก็สามารถทำให้ เป็นโรครากเน่าได้ง่ายๆนะคะชวนชมไม่มีแกนในแกนกลางนะคะเพื่อนๆเขาจะทำให้ เป็นโรคเชื้อโรคออกมาได้ง่ายๆนะคะทุกคนเนาะตัวนี้พลอยใสค่ะเพื่อนๆเนี่ย ยายมะนาวก็ ใช้เนี่ยค่ะ มูลของสัตว์นะคะ ของเป็ดนะคะของเป็ดนี่เห็นไหมตัวนี้เห็นไหมยายมะนาวเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้15 วันนะคะเพื่อนๆเนี่ยต้นนี้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้15 วันแล้วก็เอามูลเป็ดมาวาง เป็นก้อนๆนะคะจะไม่ทุบให้ละเอียดนะคะจะเอาวางเป็นก้อนๆค่อยให้เขาซึมลงไปทีละนิดนะคะค่อยๆซึมลงไปวันละนิดละหน่อยเพราะว่ามูลของสัตว์ของเป็ดที่มันหลายๆวันเนี้ย ที่ยายมะนาวเอามาใส่นี่เพราะว่ามันนานแล้วค่ะเพื่อนๆมันจะไม่มีแก๊สแล้วนะคะมันจะมีแต่ เป็นปุ๋ยนะคะให้กับต้นไม้นะคะ ตัวนี้เป็นเหลืองนะคะสีเหลืองไต้หวันนะคะ สีเหลืองไต้หวันดอกดกมากๆค่ะ กำลังดกแล้วก็ ตรงไหนที่ยายมะนาวพอตัดทดยอดตัดกิ่ง ยายมะนาวก็เริ่มตัดนะคะเพื่อนๆเนาะเริ่มตัดกิ่ง นะคะทดกิ่งแล้วก็เอา ยอดของเขาไปต่อนะคะไปต่อกับอีก ต้นอื่นนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะ ความสวยงามกับการที่เราดูแลเนาะ นี่เรายายมะนาวก็ตัดเอายอดไป เสียบยอดไปแต่งกิ่งต่อกิ่งต่อยอดนะคะเพื่อนๆ กับการที่เราดูแลถูกวิธีเขาก็ จะ ติดดอกนะคะตลอดนะคะชวนชม เป็นดอกตลอดนะคะเพื่อนๆตูมใหญ่มากนะคะเห็นไหม นี่มูลของสัตว์แล้วก็เตรียมวางกระถางให้ นี่ค่ะให้ระบายน้ำได้ดีนะคะทุกคน จะมีทุกสีเห็นไหม ค่ะงาม สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆกับการ ปลูกชวนชมไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนถ้าเราใส่ใจใส่ปุ๋ยดูแลปุ๋ยนะคะเห็นไหมตูมออกมา นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนช่วงไหนเขาก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมตลอดนะคะ เนี่ยเห็นไหมยายมะนาวก็จะวางเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะทุกคนวางเลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายกับต้นไม้นะคะเพราะว่า เขา หมักบ่มอยู่ในคอก ไม่รู้กี่ปีกี่ปีมาแล้วนะคะยายมะนาวก็ไปงัดขึ้นมาแล้วก็เอามาวางลองดูก็รู้สึกว่า ได้ผลดีจริงๆค่ะเพื่อนๆดอกเห็นไหมคะตูมเต็มเลยค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ สวยงามค่ะยายมะนาวก็เอามาใส่ทุกๆต้นเลยค่ะเพื่อนๆทุกๆต้นของชวนชมของยายนาวต้นนี้จะเป็นแฟนตาซีนะคะนี่ ในหนึ่งต้นจะมีสองสีนะคะจะมีสีนี้ นี่ค่ะแล้วก็สีนี้นะคะยายมะนาวก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆเนาะยายมะนาวก็จำชื่อไม่ค่อยได้ถ้าเพื่อนๆเจอไข่หนอนก็เก็บทิ้งนะคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าเนี่ยยายมะนาวลืมถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะเนาะว่าไข่หนอนเป็นยังไง นะคะตัวนี้สีแดงค่ะ ดอกใหญ่มากๆค่ะยังกระดอกกุหลาบเลยค่ะทุกคน ยังกระดอกกุหลาบเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม งามค่ะ การที่เราดูแลไหมยายมะนาวก็จะวางขี้เป็ดนะคะ นี่เพราะว่าเป็ดเขากินรำเนาะ มันจะดีมากๆสำหรับต้นไม้ อันนี้ก็เห็นไหมคะ ตรึมเลยค่ะ ดอกตรึมเลยค่ะดอกดกดอกตรึมเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ วางกระถางให้สูงนะคะเพื่อนๆช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วให้เพื่อนๆวางกระถางให้สูงนะคะให้ระบาย น้ำได้ดีนะคะให้ระบายน้ำได้ดีเตรียมความพร้อมกับการช่วงฤดูฝนเพราะว่าต้นไม้ของเราถ้าเจอฝนหนักๆเข้าแล้วทีนี้จะทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราขึ้นมาแล้วก็จะระบายน้ำกระถางก้นกระถางจะระบายน้ำไม่ทันจะเป็นอุ้มน้ำและจะทำให้ชวนชมของเราเกิดโรครากเน่านะคะเกิดโรครากเน่าแล้วก็ถ้าคนไม่รู้จักวิธีดูแลก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะตายในที่สุดนั่นเองค่ะเพื่อนๆเนาะเทคนิคดีๆวิธีง่ายๆกับการดูแลกับการปลูกต้นชวนชมไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆเทคนิคง่ายๆวิธีง่ายๆกับการปลูกนะคะทุกคนถ้าเรารู้วิธีเบื้องต้นก็ชวนชมของเราหรือว่าต้นไม้ของเราก็จะให้ดอกดกดอกตรึมติดดอกออกทุกต้นให้เราได้ชื่นชมตลอดฤดูกาลค่ะเพื่อนๆคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ยายนาวด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการดูแลกับการปลูกต้นชวนชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะ